เวลาเราโดนเข้าใจผิดเนี่ย มันจะมีอยู่ห้าอย่างที่เราควรจะจัดการกับตัวเราเองไม่ได้จัดการเขานะ
ค่ะ
จัดการกับเรา คือหนึ่งคือบอกว่า
จัดการกับตัวเองก่อน
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเราจะจัดการตัวเองอะไรได้บ้าง
ค่ะ อือฮึ
อ่า อย่าลืมนะว่าเบื้องต้นเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ใครสักคนจะมีทุกคนเข้าใจเราหมดถูกไหมฮะมันต้องมีคนไม่เข้าใจเราบ้างแหละอันนี้เรื่องธรรมดาพอเราไม่เข้าใจเราแล้วเนี่ยหนึ่งเราต้องต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าคุณค่าของเราเนี่ยเรามีคุณค่าของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ความเข้าใจของคนอื่นนะ
อืมจริงค่ะ อา ค่ะ เนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของคนอื่น แต่ว่าบางทีเนี่ย ป ปอนมีความรู้สึกว่า อันนี้ อันนี้ในเคสของตัวเองเลยนะคะ
อืม
ก็เลี่ยงที่จะบอกไม่ได้ว่า อุ๊ย เวลาที่มีคนชอบเรามาก ๆ อะ เราก็ฟูไงเรารู้สึกคุณค่าเราฟูตาม
อืม ฮะ
แต่พี่บีกำลังบอกว่า
ฮะ
คนชอบมากชอบน้อย ก็คือคุณค่าเท่าเดิมหรือเปล่า?
ยังไงคุณค่ามันอยู่ที่ตัวเราอ่ะเราทำตัวเองให้มันมีคุณค่าแค่ไหนมันเกี่ยวมันคืออยู่ที่ตัวเราไม่เกี่ยวกับคนอื่นเขาอยู่ดีอ่ะอ่าเวลาคุณแม่เขาทำอะไรดีๆให้กับเราทำคุณค่าให้ดีกับเราก็ไม่เห็นต้องเรียกร้องเลย
อืม เข้าใจ ค่ะ อืม อืม
เราก็ทำได้แสดงคุณค่าค่าของความเป็นแม่เขาก็มีของเขาอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นว่ามันจะต้องประกาศให้โลกรู้เลย
เข้าใจ คือมันอยู่ที่ มันอยู่ที่ว่าเรา เราทำแค่ไหนเรามี เราก็มีคุณค่า
อืมฮะ
ตามนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ ก็คือเรามีคุณค่าเท่าที่เรามี เรามี ห้า บาท ก็คือเรามี ห้า บาท ให้เขารักเราแค่ไหน เราก็มี ห้า บาท
อืมฮะ
อืม
มันมันมันคือภาพอะภาพที่คนอื่นเขามองเรามาว่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยอ่ะเขามองว่าพี่ปอนวันนี้วันนี้มีคนชมพี่ปอนเยอะนะว่าแบบว่าสวยเช้งมาเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนี่คือภาพที่คนอื่นมองแต่สุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราจะสวยไม่สวยรู้สึกดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราไม่เหรอทำไมต้องไปฟังภาพที่คนอื่นเขามาแปะไว้กับทับหน้าเราด้วยอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม โอเค
เราก็อย่าไปให้ค่ากับภาพที่ผู้อื่นเขาใส่มาให้เรา